แล้ววันนี้ผมมาต่อกันที่ RH207 นะครับคอมเพรสเซอร์ 12,000 BTU นะครับในพิกัดกระแสไม่เกิน 5 แอมป์ 220 โวลต์ single phase นะครับไฟบ้านตัวนี้นะครับแกะกล่องเปิดดูเลยนะครับ และสำหรับตัวนี้นะครับเป็นคอมเพรสเซอร์ RH207 นะครับที่อยู่ในบอดี้มิซูนะครับโรงงานเดียวกันนะครับสำหรับท่านที่ไปสั่งคอมเพรสเซอร์เฮ้ยต้องตรงรุ่นตรงรุ่นตรงรุ่นนะครับอันนี้มันถูกกว่ากันผมว่ามีครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าท่านไปสั่งมิซูตรงผมก็ไม่ว่าท่านนะครับแต่มันคือโรงงานเดียวกันแต่ถ้าท่านเอาตัวนี้ไปใส่เนี่ยมันใส่ด้วยกันได้เลยบอดี้เดียวกันพิมพ์เดียวกัน รหัสนี้มันคือรหัสที่เราใช้กันมายาวนานนับ10 ปีดังนั้นผมบอกเลยเลยมันขึ้นแทนวางแทนกันได้เลยแต่ถ้าสำหรับท่านใดที่อยาก เอาฮิตาชิขึ้นก็ขึ้นได้ดีด้วยนะครับกระแสดูไม่เกิน 5 แอมป์แล้วขึ้นแท่นขาไม่ได้ใช่ไหมครับรู้สึกว่าจะบิดขา2อันตัดขาหนึ่งขอให้เข้า body วางได้ไม่ชน body ไม่ชนโครงเสียงเงียบแน่นอนแต่สำหรับวางแปลงไม่เงียบเพราะท่านแปลงไม่ดีครับสำหรับตัวนี้ที่ผมบอกนะครับที่ผมบอกว่า CSR ก็คือว่าไม่ได้สลับโดยปกติทั่วไปจะอยู่ C ด้านบนนะครับ S อยู่ด้านซ้ายล่างแล้วก็ R ด้านขวาคือรันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองต่อให้ดูเลยครับ ผมแนะนำให้เปลี่ยนไอ้ capacitor ทุกครั้งนะครับตอนเปลี่ยนคอมถ้าท่านไม่เปลี่ยนเนี่ยนี่คืออีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คอมเพรสเซอร์ท่านเสียง่ายเสียบ่อยด้วยเพราะว่าบางทีค่าไมโครฟารัดตัวเก่ามันลดลงแล้วถ้าท่านไม่เปลี่ยน ก็อาจจะใช้ได้อีกไม่นานเดี๋ยวมันก็จะเสียอีกนะครับแต่ไม่ได้เสียง่ายๆแต่ตัวนี้ควรเปลี่ยนตลอดผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับ C เหมือนเดิมครับสีดำของผมนะครับมันมาวิ่งมาจากลายหลัง magnetic เลยนะครับเข้า common แดงขดสตาร์ท สายเดียวสายเดี่ยวเลยเน้นย้ำเลยจะได้รู้วิธีการสังเกตสายเดี่ยวๆเลยนะครับมันจะออกมาจาก cap capacitor นะครับเข้า สตาร์ทครับและอีกอันนึงสีขาวนะครับมันจะมีอยู่2อันที่มันต่อมันมาจาก neutral เข้า cap ออกจาก cap เข้าคอมเพรสเซอร์หัวหลักคอมขด run อ่ะเรามาลองดูเลย อันนี้ดูดแล้ว อันนี้อัด ก็ผมจะ test ไม่นานมาเพราะว่าการเปิดพวกนี้มันก็จะทำให้คอมเพรสเซอร์มันดูดความชื้นเข้าไปด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้มากอะไรนะครับไม่ได้ทำให้ ถึงกับคอมพังคอมเสียนะครับแต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับไม่งั้นทางบริษัทจะไม่ได้อัดไนโตรตัวนี้มาแน่นอนนะครับเพราะว่าที่บริษัทอัดไนโตรมาเพื่อไม่ให้ความชื้นเข้าไปในระบบพอความชื้นไม่เข้าไปในระบบเนี่ยคือคอมท่านเนี่ยคุณท่านจะมั่นใจได้เลยว่ามันจะ ไม่ล็อก เดี๋ยวนี้เราก็จะไปใช้เลยนะครับเราเลยออกมา test ให้ท่านได้ และอย่าลืมนะครับล้างระบบทั้งคอยล์ร้อนและคอยล์เย็น cap tube ก็ล้างให้สะอาดถ้าใช้ตัวเดิมถ้าเปลี่ยนใหม่ก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ขอให้ถอด cap tube แล้วก็ล้างระบบให้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าคือใส่ cap tube ผมเป็นห่วงกังวลเรื่องของการตกค้างของ F11 และทำให้คอมเพรสเซอร์ที่ท่านเปลี่ยนใหม่เสียอีก ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการจบคลิปนะครับ RH207 นะครับคอมเพรสเซอร์ที่ผมแนะนำวิธีการต่อนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ได้ที่เพจ Armชวนคุย หรือเพจ Mono 2นะครับ Armชวนคุยใน YouTube นะครับ ตอนนี้ TikTok นะครับเป็น Mono 2ยังไงขอบคุณมากที่ติดตาม ถ้าอยากให้เราส่งคลิปใหม่ถึงมือถือคุณนะครับ แอดไลน์มาที่ @mono2 ครับ